JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า หยางเจ้าแห่งช่องว่าง การตอบสนองอย่างรวดเร็วจากปรมาจารย์ทำหน้าที่เพียงเพื่อโน้มน้าวหยางฉีว่าพวกเขาเป็นตัวก่อกวนที่มีเล่ห์เหลี่ยมทุกรูปแบบ สวรรค์ที่ภาคภูมิใจรู้สึกประหลาดใจภายในเช่นกัน ปรมาจารย์เหล่านี้เป็นปรมาจารย์ที่ลึกซึ้งและนักวางแผนที่เชี่ยวชาญชัดเจนมากมิฉะนั้นพวกเขาจะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่พวกเขาทำสำเร็จในชีวิต สวรรค์ที่ภาคภูมิใจนั้นหยิ่งผยองและมีพลังมหาศาลแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่กล้าทำอะไรนอกจากระมัดระวังและระมัดระวังอย่างมากเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คนเช่นนี้ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีผมจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกล่าวราชวงศ์ที่สี่นี้จักรวรรดิจอมปราชญ์กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็วเราต้องรีบโจมตีก่อนที่มันจะดูดกลืนชะตากรรมของเรามากเกินไป หากเป็นเช่นนั้นผลที่ตามมาจะน่ากลัวเกินกว่าจะไตร่ตรองแบ่งเต๋าแห่งสวรรค์ออกเป็นสามส่วนก็เพียงพอแล้วหากราชวงศ์ที่สี่นี้รบกวนความสมดุลที่เราสร้างขึ้นเราจะพบกับความยากลำบากเหลือคณานับนั่นเป็นเหตุผลที่ผู้นำของราชวงศ์กลางเห็นพ้องกันว่าพวกเราทั้งสามราชวงศ์ควรส่งกองกำลังไปบดขยี้พวกเขา เราเห็นด้วยอย่างยิ่ง ตู่กูผู้ดับสวรรค์ผู้เฒ่าจากสภาผู้อยู่ยงคงกระพันกล่าวอย่างไรก็ตามคำถามก็คือว่าจะทำอย่างนั้นได้อย่างไรราชวงศ์กลางนั้นแข็งแกร่งที่สุดในสามคน ดังนั้นสำหรับข้าแล้วดูเหมือนว่าเจ้าควรจัดหากองกำลัง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราให้กองกำลังละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราพิชิตจักรวรรดิจอมปราชญ์เราก็แบ่งของที่ปล้นมาได้สามส่วนเท่าๆกัน ข้าเห็นด้วยกับสิ่งนั้นผู้นำแห่งจักรวาลกล่าวด้วยรอยยิ้มจางๆนั่นผู้สังหารากเกินไปหน่อยสวรรค์ที่ภาคภูมิใจตอบเราเชิญเจ้ามาที่นี่เพื่อพูดคุยเรื่องต่างๆอย่างตรงไปตรงมาและยุติธรรมทรัพยากรที่ได้รับหลังจากพิชิตจักรวรรดิจอมปราชญ์ควรสอดคล้องกับกองทหารที่มีให้ไม่เห็นด้วยเหรอ คนที่ตอบสนองคือหยางเจ้าแห่งช่องว่างพี่ชายสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเจ้าจะเก็บทรัพยากรทั้งหมดและให้หยางฉีแก่เราหรือไม่เขามีผนึกกองทัพเทพแล้วมันจะแบ่งออกเป็นสามส่วนได้อย่างไร บูม เสียงกระหึ่มเกิดขึ้นในหมู่ปรมาจารย์ที่มารวมตัวกัน อะไรนะ ผนึกกองทัพเทพ เจ้ากำลังจะบอกว่าผนึกกองทัพเทพปรากฏตัวแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น อย่าบอกนะว่าจักรพรรดิหยางฉีได้รับมรดกที่ทรงพลังที่สุดตราประทับกองพันเทพของผู้นำแห่งอธิปไตย มันจะเป็นไปได้ยังไง ผนึกกองทัพเทพอยู่ในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่หรือไม่เพียงแต่พวกเราจากโลกทวยเทพไม่สามารถไปยังดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ได้แต่เส้นทางโบราณสู่เทพเจ้าก็หายไปด้วยซึ่งหมายความว่าลัคนาไม่สามารถมาที่นี่ได้ เขามีผนึกกองทัพเทพจริงๆหรือหยางเจ้าแห่งช่องว่างเจ้าแน่ใจหรือว่าข้อมูลของเจ้าถูกต้อง หากผนึกกองทัพเทพปรากฏขึ้นจริงอย่างเจ้าแห่งช่องว่างนั่นจะเป็นเรื่องสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อโลกของเทพเจ้าทั้งหมดและจะทำให้ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่คงกระพันจำนวนนับไม่ถ้วนออกจากที่ซ่อนนี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ลืมผนึกกองทัพเทพที่แท้จริงแม้แต่ข่าวเกี่ยวกับผนึกกองทัพเทพก็ยังทำให้เกิดความปั่นป่วนอย่างมากเหล่าผู้นำทวยเทพหลายคนพยายามอย่างเหลือเชื่อเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกผนึกโดยผนึกกองทัพเทพบางคนถึงกับฆ่าตัวตายเพื่อปลดปล่อยจากมัน และสุดท้ายก็บังเกิดใหม่ หยางเจ้าแห่งช่องว่างลุกขึ้นยืนพี่ชายสวรรค์ที่ภาคภูมิใจไม่มีเหตุผลที่เราสองคนจะต้องเก็บเป็นความลับข้าไม่แน่ใจว่าเจ้าใช้พลังอะไรแต่เจ้าส่งการแสดงเจตจำนงไปยังดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เพื่อค้นหาหยางฉีแต่คาดเดาอะไรข้าทำแบบเดียวกันโดยใช้คนที่เชื่อมโยงกับโชคชะตากับเครื่องรางของขลังของเหรียญมรดกของราชาผู้สังหารอมตะ เจ้าปะทะกับหยางฉีหลายครั้งจากนั้นในที่สุดก็พาสุสานอันยิ่งใหญ่กลับมาที่นี่พร้อมกับราชาผู้สังหารอมตะที่คุมขังอยู่ในนั้นนั่นคือสิ่งที่มัชฌิมาที่ภาคภูมิใจกำลังยุ่งอยู่ใช่ไหม เขากำลังควบคุมราชาผู้สังหารอมตะอยู่เขาต้องการที่จะหลอมรวมเขาให้ถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนข้าพนันได้เลยว่ามัชฌิมาที่ภาคภูมิใจกำลังรอจนถึงจังหวะที่เหมาะสมที่จะกระโดดออกไปและควบคุมผนึกกองทัพเทพเจ้าอาจซ่อนความจริงจากคนทั่วไปได้แต่ไม่ใช่จากข้า หากเจ้าได้รับผนึกกองทัพเทพราชวงศ์กลางของเจ้าจะไม่มีใครหยุดได้เจ้าจะทำลายราชวงศ์ทั้งสองของเราชิงขุมสมบัติแห่งห้องโถงแห่งสวรรค์และบรรลุความทะเยอทะยานอันสุดโต่งของเจ้า ในทันทีก็มีแต่ความเงียบงันตามคำพูดของเขา บุคคลอื่นๆจากราชวงศ์กลางแลกเปลี่ยนโยนสายตาที่งุ่มง่ามขณะที่พวกเขาตระหนักว่ามีความลับมากมายที่แม้แต่พวกเขาเองก็ไม่รู้สำหรับปรมาจารย์จากจักรวาลและราชวงศ์อยู่ยงคงกระพันผู้ที่มีเกล็ดพลังจิตมากกว่าแสนล้านดวงตาของพวกเขาเป็นประกายเมื่อกล่าวถึงผนึกกองทัพเทพ เจ้ากำลังพูดถึงอะไรพี่หยางเจ้าแห่งช่องว่างสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกล่าวขณะมองไปที่หยางเจ้าแห่งช่องว่างด้วยสายตาที่ตกตะลึงข้าไม่เข้าใจจริงๆหยางเจ้าแห่งช่องว่างสะบัดหัวไปมาและหัวเราะพี่ชายสวรรค์ที่ภาคภูมิใจแน่นอนเจ้าสังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆเกี่ยวกับข้าลักษณะของข้าไม่เหมือนกับใครบางคนที่เจ้ารู้จักใช่ไหมข้าหยางฉีมาจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ไม่ใช่หรือ ข้าดูไม่เหมือนเขาเลยเหรอเจ้ารู้ดีว่าหยางฉีเป็นผู้ไร้พรหมลิขิตเช่นเดียวกับข้าแต่ตามตำนานเก่าทั้งหมดไม่ควรมีสองผู้ไร้พรหมลิขิตดำรงอยู่ในเวลาเดียวกันเจ้ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เจ้ารู้มากพี่ชายเจ้ารู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เจ้าคงมีอะไรจะพูดมากกว่านี้ใช่ไหมสวรรค์ที่ภาคภูมิใจผายมือดีไปข้างหน้าบอกเราว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เรียบง่ายกระแสแห่งพลังงานไร้พรหมลิขิตมาถึงโลกทวยเทพเมื่อหลายปีก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือโชคชะตาและพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบ เขารู้ว่าการถือกำเนิดของพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตสามารถทำลายอำนาจการปกครองของเขาได้ ดังนั้นเขาจึงใช้ความสามารถศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตเพื่อกักเก็บพลังงานไร้พรหมลิขิตนั้นไว้ โดยหวังว่าเขาจะสามารถดูดซับมันและเติบโตแข็งแกร่งขึ้นในที่สุดบางทีมันอาจจะช่วยให้เขาทะลวงไปสู่ระดับไร้ตัวตนที่แท้จริงด้วยซ้ำท้ายที่สุดแล้วพลังงานไร้ผลิตคือกุญแจสู่ความก้าวหน้านั้นน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถดูดซึมมันได้ ดังนั้นเขาจึงผนึกมันด้วยผนึกที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้แล้วมอบให้มหาปุโรหิตดูแลเจ้าเห็นไหมเมื่อพูดถึงผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ราชาแห่งเทพมังกรคชสารมีชื่อเสียงในด้านพละกำลังและอำนาจแต่ผู้วางแผนที่ดีที่สุดคือมหาปุโรหิตหญิง ทุกคนที่อยู่ณที่นี้ล้วนแล้วแต่สนใจคำพูดของหยางเจ้าแห่งช่องว่างเพราะนี่เป็นข้อมูลที่พวกเขาส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยินมาก่อน น่าเศร้าที่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ทำทุกอย่างผิดพลาดและในที่สุดกองทัพของทวยเทพก็หันกลับมาหาเขาในการเตรียมพร้อมสำหรับการโจมตีครั้งสุดท้ายนักพรตหญิงระดับสูงได้ปลดปล่อยพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตและพยายามดูดกลืนพลังงานนั้นด้วยตัวมันเอง เธอล้มเหลวทำลายพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตในกระบวนการนี้ส่วนหนึ่งมาเกิดใหม่เป็นข้า ส่วนอีกส่วนหนึ่งไปเกิดในแดนทุรกันดารแล้วหายไปเห็นได้ชัดว่าพลังงานไร้พรหมลิขิตส่วนที่สองนั้นกลายเป็นหยางฉี หยางฉีอดไม่ได้ที่จะหวั่นไหวกับสิ่งที่เขาได้ยินเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอเขาเป็นการแสดงออกถึงพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตจริงหรือ ถ้าเป็นเช่นนั้นเขาไม่สมบูรณ์และเขาต้องกลืนกินหยางเจ้าแห่งช่องว่างนี้เพื่อให้สมบูรณ์จริงๆหรือไม่ และนั่นไม่ได้หมายความว่าหยางเจ้าแห่งช่องว่างก็ต้องการที่จะกินเขาเช่นกันหรอกเหรอ เขาเกี่ยวข้องกับมหาปุโรหิตหรือไม่ไม่น่าแปลกใจมหาปุโรหิตสร้างแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์และชายคนนี้ไปที่นั่นและติดต่อกับผู้หญิงคนหนึ่งของพวกเขาจากนั้นจึงสร้างวิหารลิขิตแห่งการแต่งงานเทพเจ้าโชคดีที่ข้าปราบแสงมุกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ไม่เช่นนั้นข้าอาจเตือนเขาถึงการปรากฏตัวของข้า หยางฉีกลัวมหาปุโรหิตมาโดยตลอดเพราะเขารู้ว่าเธออยู่ในระดับเดียวกับราชาแห่งเทพมังกรคชสารเธอไม่แข็งแกร่งเท่าเขาแต่ความสามารถของเธอในการจัดการเต๋าแห่งสวรรค์นั้นลึกซึ้งและลึกลับและเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ใช่คนที่จะถูกมองข้าม ในตำนานเล่าว่านักพรตหญิงสูงอายุเสียชีวิตไปนานแล้วแต่ตอนนี้หยางฉีสงสัยไม่ได้ว่าบางทีเธออาจคล้ายกับเจ้าแห่งเต๋าดาบและแท้จริงแล้วได้รับการตรัสสู้ถึงเจตจำนงอันไร้ขอบเขตของเต๋าแห่งสวรรค์ปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไป มหาปุโรหิตยังมีชีวิตอยู่หรือไม่สวรรค์ที่ภาคภูมิใจถามแม้ว่าเขาจะไม่เชื่อถือเรื่องราวของหยางเจ้าแห่งช่องว่างอย่างสมบูรณ์แต่เขาก็ยังหวั่นไหว ถูกต้องหยางเจ้าแห่งช่องว่างตอบเธอยังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามเธออยู่ในสภาพหลับลึกคล้ายกับผู้เฒ่าแห่งบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันผู้อยู่ยงคงกระพันตูกูหยางเจ้าแห่งช่องว่างเหลือบมองไปที่ปรมาจารย์จากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันแล้วพูดต่อว่า ทุกคนมีความลับสำหรับราชวงศ์กลางของเจ้า เจ้าได้เก็บความลับเกี่ยวกับสุสานอันยิ่งใหญ่ราชาผู้สังหารอมตะและผู้นำแห่งความยุติธรรมอันชอบธรรม สำหรับบ้านแห่งจักรวาลความลับของเราเกี่ยวข้องกับมหาปุโรหิตและบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันได้เก็บตูกูผู้อยู่ยงคงกระพันไว้เป็นความลับแต่ตอนนี้ทุกอย่างเปิดเผยแล้วดังนั้นสวรรค์ที่ภาคภูมิใจอย่าคิดว่าเจ้าจะใช้ประโยชน์จากเราได้ถ้าเจ้าทำเจ้าจะเจ็บหนักเหมือนเราและถ้าเจ้าไม่เชื่อข้าเจ้าก็อาจจะเชื่อผู้แทนหญิงของมหาปุโรหิตออกมา ทันใดนั้นเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นและร่างหนึ่งก็ก้าวออกมาจากด้านหลังหยางเจ้าแห่งช่องว่างซึ่งสวมชุดคลุมสีน้ำเงินเธอเต้นเป็นจังหวะด้วยพลังงานของนักพรตหญิงชั้นสูงเช่นเดียวกับอากาศที่บ่งบอกเป็นว่าเธอสามารถจัดการกับเต๋าแห่งสวรรค์และเรียกพลังงานทุกประเภทมาที่เธอ มหาปุโรหิตหญิงมีชื่อเสียงพอๆกับราชาแห่งเทพมังกรคชสารและมีผู้เฒ่าผู้แก่คอยจับตาดูเธออยู่ ดังนั้นพวกเขาจึงรู้ว่าผู้มาใหม่คนนี้คือผู้แทนหญิงของเธออย่างแน่นอน จากนั้นหญิงสาวก็ดึงฮูดของเธอกลับและเผยให้เห็นใบหน้าของเธอ หยางชีตกตะลึงเมื่อเขาตระหนักว่าผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนคนที่เขาจะไม่มีวันลืมใบหน้าของเขา หยุนไห่หลาน อย่างไรก็ตามความตกใจของเขาก็เปลี่ยนเป็นสงบเยือกเย็นในไม่ช้า ท้ายที่สุดมันก็สมเหตุสมผลถ้าเขาเป็นร่างอวตารของกระแสแห่งพลังงานที่ไร้พรหมลิขิตจริงๆก็เป็นสิ่งที่ผู้คนจะต้องพยายามจับตามองเขา ข้าสงสัยว่าแม่ของข้าก็เป็นผู้อพยพที่ยิ่งใหญ่เช่นกันทำไมข้าไม่รู้สึกถึงออร่าของเธอในสวรรค์ที่ภาคภูมิใจหยางชีมีเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งในการมาที่ราชวงศ์กลางและนั่นคือการค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับกรีศูนย์แม่ของเขาจนถึงตอนนี้เขาไม่พบข้อมูลที่เป็นประโยชน์ใดๆเลยอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาแน่ใจแล้วว่าแม่ของเขาไม่ใช่คนธรรมดาเกินกว่าที่หยุนไห่หลันจะเป็นคนธรรมดา หญิงสาวกล่าวคำนับเล็กน้อยข้าเป็นผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยของเจ้าไห่หลานตัวแทนของมหาปุโรหิตหญิงยินดีด้วยท่านปรมาจารย์สวรรค์ หยางชีสามารถเห็นได้ว่าผู้หญิงคนนี้คล้ายกับหยุนไห่หลานในทุกวิธีทางรวมทั้งการดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นเธอจะทำอะไรกับใครก็ได้ตราบเท่าที่มันส่งผลดีต่อตัวเธอเอง เขาหัวเราะอย่างเย็นชาเขาคิดว่าดูเหมือนว่าหยางเจ้าแห่งช่องว่างและผู้หญิงคนนี้กำลังใช้กันและกันอย่างไรก็ตามแผนการและแผนการของพวกเขามีแต่จะซื้อเวลาให้อาณาจักรจอมปราชญ์ของข้าเติบโตเท่านั้นตอนนี้ลำดับความสำคัญคือการใช้โอกาสนี้เพื่อให้ได้หยกมหาตามาชิ้นนั้น ตอนที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ไหหลาน ปรมาจารย์ปรากฏตัวมากขึ้นเรื่อยๆหญิงสาวชื่อไหหลานมีฐานการบ่มเพาะแสนล้านแต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคือผู้สนับสนุนของเธอหยางฉีไม่มีความมั่นใจอย่างยิ่งว่าจะสามารถต่อสู้กับเธอได้สำเร็จ ข้อดีคือทั้งสามราชวงศ์ยังคงกลืนไม่เข้าคายไม่ออกและไม่พร้อมที่จะทำงานร่วมกันอย่างแน่นอน น่าเสียดายที่การออกจากโถงกลางของพระราชวังเทพเจ้าดูเป็นไปไม่ได้ในตอนนี้สถานที่ถูกล็อกอย่างแน่นหนาและถ้าใครพบเห็นเขาเขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย โชคดีที่เขามีความอดทน นอกจากนี้นี่อาจเป็นโอกาสที่ดีสวรรค์ที่ภาคภูมิใจเป็นประธานในการประชุมและผู้นำระดับสูงเกือบทั้งหมดก็เข้าร่วมด้วยแม้ว่ามาชิมาที่ภาคภูมิใจจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆแต่เขาจะคอยจับตาดูสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนและนั่นหมายความว่าความสนใจของเขาจะถูกเบี่ยงเบนไปจากราชาผู้สังหารอมตะและสุสานอันยิ่งใหญ่ นั่นอาจเป็นเพียงโอกาสที่ยังชีต้องการ เจ้าทำดีแล้วที่ซ่อนตัวเองไว้อย่างดีแม่นางไหหลันเมื่อพิจารณาว่าเจ้ามีพลังมากแค่ไหนสวรรค์ที่ภาคภูมิใจกล่าวน้ำเสียงของเขาสงบและวัดได้แต่ดวงตาของเขาเป็นประกายราวกับว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผนข้าขอถามได้ไหมว่ามหาปุโรหิตหญิงคิดค่าบริการนี้อย่างไรเราจะได้เห็นเธอบนโลกใบนี้อีกในเร็วๆนี้ไหม นักพรตหญิงได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในโลกแห่งเทพเจ้าและเธอจะฟื้นตัวในไม่ช้าไม่ต้องกังวลเธอมีทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมและกำลังทำทุกวิถีทางเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องที่ดีที่ได้ยินข้าต้องบอกว่าถ้าเป็นความจริงที่มหาปุโรหิตยังไม่ตายก็คงไม่ปลอดภัยที่จะคิดว่าราชาเทพมังกรคชสารยังมีชีวิตอยู่เช่นกันบางทีเราอาจได้พบเขาอีกในเร็วๆนี้เช่นกัน ดวงตาของไหหลานกระพริบเพื่อตอบสนองต่อคำพูดของเขา หลายปีก่อนมหาปุโรหิตและราชาแห่งเทพมังกรคชสารเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาระดับสูงของผู้นำผู้ยิ่งใหญ่เธอเคยเป็นขุนนางอำมาตย์ด้านการปกครองของเขาและอีกคนเคยเป็นแม่ทัพแห่งสงครามด้วย พวกเขาไม่ได้ไปด้วยกันในความเป็นจริงพวกเขาปะทะกันบ่อยครั้งและแม้ว่ามหาปุโรหิตหญิงจะเสียเปรียบอยู่เสมอแต่ผู้นำผู้ยิ่งใหญ่ก็สนับสนุนเธอเสมอในความพยายามที่จะรักษาสมดุลระหว่างกัน คล้ายกับว่าในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์นายกขุนนางอำมาตย์มักจะขัดแย้งกับแม่ทัพแห่งกองทัพบอกตามตรงเทพสูงสุดไม่ได้ต้องการความสงบสุขและความปรองดองอย่างสมบูรณ์ในหมู่ผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา เราไม่จำเป็นต้องคุยกันตอนนี้พี่ชายสวรรค์ที่ภาคภูมิใจอย่างเจ้าแห่งช่องว่างกล่าวความสำคัญสูงสุดของเราคือการหารือเกี่ยวกับวิธีการจัดการกับหยางฉีเราจะทำลายอาณาจักรของเขาและยึดเอาอะไรของเขาไปได้อย่างไรโปรดจำไว้ว่าผนึกกองทัพเทพถูกแบ่งออกเป็นสามส่วน แต่เห็นได้ชัดว่าเขารวบรวมพวกมันทั้งหมดข้าถูกไหม ถูกต้องสวรรค์ที่ภาคภูมิใจตอบตราผนึกกองทัพเทพได้รับการฟื้นฟูแล้วและมันจะไม่แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอีกต่อไปไม่มีสิ่งใดในโลกที่แข็งแกร่งพอที่จะทำเช่นนั้นได้ ในกรณีนี้เราต้องตัดสินใจว่าใครจะได้รับผนึกกองทัพเทพเมื่อทุกอย่างจบลง ผิดผิดผิดสวรรค์ที่ภาคภูมิใจพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆก่อนอื่นเราต้องหาวิธีจัดการกับหยางฉีเราไม่อยากเป็นเหมือนคนโง่ที่เห็นห่านบินผ่านไปและเริ่มพูดถึงวิธีทำอาหารแต่เพื่อให้มันหนีไปได้ในขณะเดียวกัน เปล่าเลยหยางเจ้าแห่งช่องว่างกล่าวหยางฉีไม่ใช่ห่านบินเขาเป็นเป็ดในกรงตราบใดที่เราสามคนทำงานร่วมกันไม่มีที่ไหนในโลกพระเจ้าที่เขาจะไปและมีชีวิตอยู่ได้นั่นเป็นเหตุผลที่เราต้องพูดเรื่องสำคัญก่อนใครได้อะไรหากเราไม่ได้คิดตรงกันแล้วเราจะจัดการกับหยางฉีได้อย่างไร จำไว้ว่าเขาฉลาดแกมโกงและมีทักษะและจะพยายามทำให้เราเป็นศัตรูกันและได้รับประโยชน์จากกระบวนการนี้อย่างแน่นอน สวรรค์ที่ภาคภูมิใจรู้ว่าเขาไม่สามารถให้ทุกคนทำงานร่วมกันได้หากพวกเขาไม่ได้รับประโยชน์จากกระบวนการนี้ในความเป็นจริงพวกเขาอาจเปิดเขาหากเขาไม่ระวังและเขาก็กัดฟันพูดว่าแล้วเรื่องนี้ล่ะหยางฉีเป็นคู่ของผู้ไร้พรหมลิขิตของเจ้าใช่ไหม อีกคนหนึ่งที่ไม่มีชะตากรรมมันง่ายมาก ส่วนแบ่งของเจ้าคือหยางฉีกับเขาเจ้าจะสามารถเติมพลังงานไร้พรหมลิขิตให้สมบูรณ์และมีแนวโน้มจะถึงระดับกึ่งไร้ตัวตนข้าได้รับผนึกกองทัพเทพและเจ้าปรมาจารย์จากบ้านผู้อยู่ยงคงกระพันจะนำอาณาจักรและทรัพยากรของเขาไปเจ้าคิดว่าดีไหม หนึ่งในปรมาจารย์จากราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันหัวเราะอย่างมืดมนนั่นเป็นความคิดที่ดีสวรรค์อันน่าภาคภูมิใจเราได้รับทรัพยากรของเขาบ้านของจักรวาลได้รับพลังงานที่ไม่มีชะตากรรมและเจ้าได้รับผนึกกองทัพเทพมันไม่ลำเอียงไปหน่อยเหรอ ปรมาจารย์ผู้นี้คือตูกูผู้สังเวยสวรรค์และฐานการบ่มเพาะของเขาก็ใกล้เคียงกับของหยางฉีที่ เก้าหมื่น ล้านในแง่ของบ้านแห่งจักรวาลจริงๆแล้วพวกมันไม่ได้อะไรมากมายเลยอย่างเจ้าแห่งช่องว่างเป็นผู้ไร้พรหมลิขิตดังนั้นพลังงานที่ไร้โชคชะตาจะเป็นประโยชน์ต่อเขามากแต่แล้วคนอื่นๆล่ะแล้วอย่างจักรวาลล่ะ เขาควรจะหลีกทางและปล่อยให้อย่างเจ้าแห่งช่องว่างเข้าควบคุมหรือไม่ และหากบ้านของจักรวาลได้รับการจัดการที่ไม่ดีของเราก็จะยิ่งแย่ลงไปอีกเราควรจะทำอย่างไรกับคนจำนวนมากจากอาณาจักรอื่นถ้าเราพยายามดึงพวกเขาเข้ามาในราชวงศ์ของเรามันจะนำไปสู่ความโกลาหล สวรรค์ที่ภาคภูมิใจหัวเราะเจ้ากำลังคิดผิดทุกคนรู้ว่าจักรวรรดิจอมปราชญ์ทำงานได้อย่างราบรื่นเพราะผู้ปกครองจอมปราชญ์พวกเขาบริหารอาณาจักรได้อย่างราบรื่นยิ่งกว่าขงจื้อใครก็ตามที่ได้รับตุลาการเหล่านั้นจะได้รับการปรับปรุงครั้งใหญ่ในโชคชะตาทันที ในแง่หนึ่งมันดีกว่าผนึกกองทัพเทพมากนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าหยางฉีได้ใช้ผนึกกองทัพเทพเพื่อสะสมสมบัติจำนวนมากและเจ้าจะได้รับทั้งหมดนั้นเช่นกัน ไม่ถูกต้องอีกแล้วสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจตูกูผู้ดับสวรรค์กล่าวถ้าเจ้ารับผนึกกองทัพเทพห้องโถงแห่งสวรรค์จะเป็นของเจ้าโดยอัตโนมัติสิ่งที่เจ้าสัญญาว่าเราจะวัดได้อย่างไร ตกลงอย่างเจ้าแห่งช่องว่างกล่าวมันไม่เหมาะสมจริงๆแม้ว่าข้าจะต้องการพลังงานไร้พรหมลิขิตของหยางฉีแต่มันก็ไม่ส่งผลดีต่อราชวงศ์ของเราโดยรวมดังนั้นข้าไม่ต้องการหยางฉีจริงๆนอกจากนี้ข้อเสนอของเจ้ายังเป็นกับดักสำหรับบ้านแห่งจักรวาลเราไม่รู้แน่ชัดว่าหยางฉีสร้างอาณาจักรได้เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรแต่เรารู้ว่าเขาใช้ผนึกกองทัพเทพเพื่อควบคุมจิตใจของชนเผ่ามังกรชนเผ่าเทพยดาและแม้แต่เจ้าแห่งเต๋าดาบดังนั้นหากเจ้าได้รับผนึกกองทัพเทพเจ้าจะเป็นผู้ควบคุมอาณาจักรของเขาในท้ายที่สุดบ้านแห่งจักรวาลก็จะไม่ได้อะไรเลย พยายามดีสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจใครบางคนจากราชวงศ์จักรวาลตะโกนออกมาพวกเจ้าจากราชวงศ์กลางไม่มีศรัทธาอันใดในความเป็นจริงประเด็นของการอภิปรายต่อไปคืออะไรทำไมเจ้าไม่จัดการจักรวรรดิจอมปราชญ์ด้วยตัวเจ้าเองล่ะอันที่จริงบางทีเราควรเข้าร่วมกับพวกเขาเพื่อจัดการกับเจ้า เพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นสวรรค์ที่ภาคภูมิใจพูดอย่างสงบมันเป็นเพียงแค่ข้อเสนอแนะเท่านั้นถ้าเจ้ามีวิธีที่ดีกว่าในการแจกจ่ายทุกอย่างลองมาฟังกันราชวงศ์ที่อยู่ยงคงกระพันจะได้รับผนึกกองทัพเทพได้อย่างไรนั่นจะทำให้เจ้ามีความสุขไหม ด้วยคำพูดเหล่านั้นเขาเตะบอลเข้าไปในสนามของพวกเขา เราไม่ต้องการผนึกกองทัพเทพตูกูผู้ทำลายสวรรค์กล่าวกระดูกมันใหญ่เกินกว่าจะกลืนได้ในความเป็นจริงเมื่อพิจารณาถึงสัมภาระทั้งหมดที่มาพร้อมกับมันข้าไม่คิดว่าราชวงศ์ใดของเราควรจะมีมัน แล้วเราจะทำอย่างไรกับมันสวรรค์ที่ภาคภูมิใจถามมันควรจะมีคนคอยดูแลมันท้ายที่สุดเราไม่สามารถปล่อยให้มันตกอยู่ในมือคนผิด มันง่ายมากไหหลานกล่าวเมื่อเราโจมตีจักรวรรดิจอมปราชญ์เราจะสร้างคุกและผนึกหยางชีไว้ภายในฝากผนึกกองทัพเทพไว้ในตัวเขาในขณะที่เราค่อยๆยึดครองอาณาจักรของเขาเราแบ่งตุลาการจอมปราชญ์เท่าๆกันเช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆทั้งหมดหลังจากนั้นเราจะหาวิธีทำลายผนึกกองทัพเทพและถ้าทำไม่ได้เราก็แค่ผนึกเขาไว้ตลอดไป เป็นความคิดที่ดี ปรมาจารย์ทั้งเก้าของตระกูลตูกูได้แก่งูเห่าดับสวรรค์งูเห่าพิชิตสวรรค์งูเห่าสวรรค์บดบังงูดุกลอกสวรรค์งูแห่งสวรรค์งูยักษ์พิชิตสวรรค์งูงูสวรรค์ฉีกงูสังเวยสวรรค์และตูกูถึงสวรรค์และทันใดนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ตระหนักว่าหญิงสาวไหหลานเห็นได้ชัดว่าเป็นผู้วางแผนที่ลึกซึ้งและชั่วร้าย หยางฉีก็หวั่นไหวเช่นกัน เขาหวังว่าคนเหล่านี้จะไม่เห็นด้วยแต่ไหหลานก็สามารถจัดการเรื่องต่างๆให้ราบรื่นได้อย่างง่ายดาย ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงแรงกระตุ้นที่จะฆ่าเธอ เป็นความคิดที่ดี สวรรค์ที่ภาคภูมิใจกล่าวพร้อมพยักหน้าเราทำงานร่วมกันเพื่อสร้างรูปแบบเวทมนต์ที่เราใช้ในการจับหยางฉีในช่วงเวลาวิกฤตเราจะไม่เปิดโอกาสให้เขาหนีอันที่จริงเราสามารถบังคับให้เขาเปิดห้องโถงแห่งสวรรค์ให้เราด้วยซ้ำตอนนี้เราได้แก้ไขปัญหานั้นแล้วมาหารือกันว่าเราจะปรับใช้บุคลากรของเราอย่างไร เราโจมตีเต็มกำลังไหหลานกล่าวไปหาเขาด้วยทุกสิ่งที่เรามีและบทขยี้เขาเมื่อเจ้าต่อสู้กับกระต่ายเจ้ายังคงใช้กำลังของสิงโตนั่นคือวิธีที่จะรับประกันชัยชนะอย่าให้โอกาสเขาแม้แต่น้อย ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีอย่าลืมว่าหยางฉีเป็นตัวสร้างปัญหาที่ฉลาดถ้าเขารู้ว่าเรากำลังวางแผนอะไรอยู่เขาจะหายไปและเราจะไม่มีวันตามหาเขาเจอโลกของเทพเจ้านั้นกว้างใหญ่เกินไปและถ้าเขาเริ่มโจมตีเราด้วยกลยุทธ์กองโจรเราจะทำอย่างไรหรือถ้าเขาซ่อนตัวอยู่ในห้องโถงแห่งสวรรค์ล่ะ พูดได้ดีสวรรค์ที่ภาคภูมิใจพูดด้วยน้ำเสียงแสดงความเคารพ เมื่อถึงจุดนี้หยางฉีก็มั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้มีบุคลิกเหมือนกับหยุนไหหลานจากดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์ หากทั้งสามราชวงศ์ตกลงกันได้ตอนนี้และตอนนี้มันจะทำให้ทุกอย่างยุ่งยาก หยางฉีตะเกียกตะกายเพื่อวางแผนทันใดนั้นหยางฉีก็ลุกขึ้นยืนอย่างโกลาหลสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจเมื่อเจ้าอยู่ในดินแดนที่ไม่บริสุทธิ์เจ้าได้รับชิ้นส่วนของผนึกกองทัพเทพถ้าเราจับหยางฉีได้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจ้าใช้ความเข้าใจเกี่ยวกับผนึกเพื่อดึงมันออกมาจากใต้จมูกของเราเจ้าจะอธิบายอย่างไร เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ